สิบ ปรากฏการณ์ธรรมชาติสุดพิศวงรอบโลก อี พี สอง ปรากฏการณ์สายรุ้งแห่งไฟ ในบางพื้นที่ทั่วโลก มีปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หายาก และน่าทึ่งที่เรียกว่าสายรุ้งแห่งไฟ Fire Rainbow ซึ่งเป็นสายรุ้งที่เกิดจากการสะท้อนแสงของดวงอาทิตย์ผ่านเมฆที่มีผลึกน้ำแข็ง ปรากฏการณ์สายรุ้งแห่งไฟเกิดขึ้นเมื่อแสงของดวงอาทิตย์ผ่านเมฆที่มีผลึกน้ำแข็งขนาดเล็ก และเกิดการหักเหของแสง สายรุ้งแห่งไฟมีลักษณะเป็นสายรุ้งที่มีสีสันสดใส และมีลักษณะคล้ายกับไฟที่กำลังลุกไหม้ การเกิดสายรุ้งแห่งไฟต้องการเงื่อนไขทางธรรมชาติที่เฉพาะเจาะจง เช่น แสงของดวงอาทิตย์ต้องอยู่ในมุมที่เหมาะสม และเมฆต้องมีผลึกน้ำแข็งในขนาดที่เหมาะสม การเกิดปรากฏการณ์นี้ยังขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและฤดูกาล ปรากฏการณ์สายรุ้งแห่งไฟสามารถพบได้ในหลายพื้นที่ทั่วโลก แต่พบได้บ่อยที่สุดในพื้นที่ที่มีสภาพอากาศเย็นและมีเมฆที่มีผลึกน้ำแข็ง เช่น อุทยานแห่งชาติ เกลเชียร์ ในสหรัฐอเมริกา เป็นสถานที่ที่มีการเกิดปรากฏการณ์สายรุ้งแห่งไฟบ่อยครั้ง เนื่องจากมีสภาพอากาศเย็นและมีเมฆที่มีผลึกน้ำแข็ง ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีการเกิดปรากฏการณ์สายรุ้งแห่งไฟบ่อยครั้ง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีภูเขาสูงและมีสภาพอากาศเย็น ประเทศนอร์เวย์ ในช่วงฤดูหนาว สามารถพบปรากฏการณ์สายรุ้งแห่งไฟได้ในพื้นที่ที่มีสภาพอากาศหนาวเย็นและมีเมฆที่มีผลึกน้ำแข็ง ปรากฏการณ์สายรุ้งแห่งไฟได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสถานที่เหล่านี้จะได้สัมผัสกับความงดงามและความตื่นเต้นของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หายากและน่าทึ่ง การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และการศึกษาปรากฏการณ์สายรุ้งแห่งไฟยังเป็นโอกาสในการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การท่องเที่ยวในสถานที่เหล่านี้ช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติ และการรักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ การศึกษาปรากฏการณ์สายรุ้งแห่งไฟช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการเกิดและการหักเหของแสง การวิจัยในด้านนี้ยังช่วยในการพัฒนาวิธีการอนุรักษ์ และการจัดการทรัพยากรทางธรรมชาติ นอกจากนี้ การศึกษาปรากฏการณ์สายรุ้งแห่งไฟยังมีความสำคัญในการพัฒนานวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เช่น การพัฒนาแสงสว่างที่มีประสิทธิภาพ และการใช้ประโยชน์จากการหักเหของแสงในด้านการแพทย์และการเกษตร ปรากฏการณ์สายรุ้งแห่งไฟไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่งดงามและน่าทึ่ง แต่ยังเป็นตัวอย่างของความหลากหลายและความซับซ้อนของธรรมชาติที่ยังคงมีเรื่องราวและความลับที่รอให้ค้นพบ ปรากฏการณ์ทะเลทราย Singing Sands ทะเลทราย Singing Sands หรือเสียงทรายร้อง เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่งและหายาก เสียงทรายร้องเกิดขึ้นเมื่อเม็ดทรายเคลื่อนที่และสร้างเสียงที่คล้ายกับเสียงร้องหรือเสียงดนตรี ปรากฏการณ์เสียงทรายร้องเกิดขึ้นเมื่อเม็ดทรายเคลื่อนที่และสร้างแรงเสียดทานระหว่างกัน การเคลื่อนที่ของเม็ดทรายสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ เช่น การกระแทกของลม การเคลื่อนที่ของน้ำ หรือการเหยียบย่ำของสิ่งมีชีวิต เสียงที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของเม็ดทรายมีลักษณะที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับขนาดและรูปร่างของเม็ดทราย รวมถึงสภาพอากาศและความชื้น เสียงที่เกิดขึ้นสามารถมีลักษณะเป็นเสียงร้อง เสียงหวีด หรือเสียงดนตรี สถานที่ที่พบปรากฏการณ์เสียงทรายร้อง มีหลายสถานที่ทั่วโลกที่สามารถพบปรากฏการณ์เสียงทรายร้องได้ เช่น ทะเลทราย แคลโซ ในรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีการเกิดปรากฏการณ์เสียงทรายร้องบ่อยครั้ง นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสามารถได้ยินเสียงทรายร้องเมื่อเม็ดทรายเคลื่อนที่ ทะเลทรายนามิบในประเทศนามิเบีย เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีปรากฏการณ์เสียงทรายร้อง นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสามารถได้ยินเสียงทรายร้องเมื่อเดินผ่านเนินทราย ทะเลทราย บาเดนจารัน ในประเทศจีน ทะเลทรายนี้เป็นสถานที่ที่มีการเกิดปรากฏการณ์เสียงทรายร้องบ่อยครั้ง นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสามารถได้ยินเสียงทรายร้องเมื่อเม็ดทรายเคลื่อนที่ ปรากฏการณ์เสียงทรายร้องได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสถานที่เหล่านี้จะได้สัมผัสกับความงดงาม และความตื่นเต้นของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หายากและน่าทึ่ง การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และการศึกษาปรากฏการณ์เสียงทรายร้องยังเป็นโอกาสในการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การท่องเที่ยวในสถานที่เหล่านี้ช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติ และการรักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ การศึกษาปรากฏการณ์เสียงทรายร้องช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการเกิดและการเคลื่อนที่ของเม็ดทราย การวิจัยในด้านนี้ยังช่วยในการพัฒนาวิธีการอนุรักษ์ และการจัดการทรัพยากรทางธรรมชาติ นอกจากนี้ การศึกษาปรากฏการณ์เสียงทรายร้องยังมีความสำคัญในการพัฒนานวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เช่น การพัฒนาอุปกรณ์ที่สามารถใช้ประโยชน์จากการเคลื่อนที่ของเม็ดทรายในด้านการแพทย์และการเกษตร ปรากฏการณ์เสียงทรายร้องไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่งดงามและน่าทึ่ง แต่ยังเป็นตัวอย่างของความหลากหลายและความซับซ้อนของธรรมชาติที่ยังคงมีเรื่องราวและความลับที่รอให้ค้นพบ ปรากฏการณ์แมงกะพรุนเรืองแสง แมงกะพรุนเรืองแสง Bioluminescent Jellyfish เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่งและสวยงาม แมงกะพรุนชนิดนี้มีความสามารถในการปล่อยแสงในเวลากลางคืน ทำให้ทะเลมีแสงสีฟ้าหรือสีเขียวเรืองแสง ความเป็นมา แมงกะพรุนเรืองแสงมีความสามารถในการปล่อยแสงจากการทำงานของเอนไซม์ที่เรียกว่า Luciferase Luciferase ซึ่งทำให้เกิดการปล่อยแสงในสีที่แตกต่างกัน เช่น สีฟ้า สีเขียว หรือสีม่วง การปล่อยแสงของแมงกะพรุนเรืองแสงมีบทบาทสำคัญในการหาคู่ การล่าเหยื่อ และการป้องกันตนเอง แมงกะพรุนเรืองแสงสามารถพบได้ในหลายพื้นที่ทั่วโลก โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีน้ำทะเลลึกและมีแสงน้อย แมงกะพรุนเรืองแสงมักจะอาศัยอยู่ในบริเวณที่มีอาหารเพียงพอ และมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโต สถานที่ที่พบปรากฏการณ์แมงกะพรุนเรืองแสง มีหลายสถานที่ทั่วโลกที่สามารถพบปรากฏการณ์แมงกะพรุนเรืองแสงได้ เช่น ทะเลสาบ Jellyfish ในประเทศปาเลา เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีการพบแมงกะพรุนเรืองแสงมากที่สุดในโลก ทะเลสาบนี้เป็นที่อยู่อาศัยของแมงกะพรุนเรืองแสงหลายพันตัว อ่าวทอยอมา ในประเทศญี่ปุ่น ในช่วงฤดูร้อนสามารถพบแมงกะพรุนเรืองแสงได้ในบริเวณอ่าวนี้ นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสามารถได้เห็นแสงเรืองแสงของแมงกะพรุนในน้ำทะเล ทะเลสาบเจฟส์แลนด์ในประเทศออสเตรเลีย ทะเลสาบนี้เป็นสถานที่ที่สามารถพบแมงกะพรุนเรืองแสงได้บ่อยครั้ง นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสามารถได้เห็นแสงเรืองแสงของแมงกะพรุนในเวลากลางคืน ปรากฏการณ์แมงกะพรุนเรืองแสงได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสถานที่เหล่านี้จะได้สัมผัสกับความงดงามและความตื่นเต้นของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หายากและน่าทึ่ง การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและการศึกษาปรากฏการณ์แมงกะพรุนเรืองแสงยังเป็นโอกาสในการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การท่องเที่ยวในสถานที่เหล่านี้ช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและการรักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ การศึกษาปรากฏการณ์แมงกะพรุนเรืองแสงช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการเกิดและการปล่อยแสงของแมงกะพรุน การวิจัยในด้านนี้ยังช่วยในการพัฒนาวิธีการอนุรักษ์และการจัดการทรัพยากรทางธรรมชาติ นอกจากนี้ การศึกษาปรากฏการณ์แมงกะพรุนเรืองแสงยังมีความสำคัญในการพัฒนานวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เช่น การพัฒนาแสงสว่างที่มีประสิทธิภาพ และการใช้ประโยชน์จากการปล่อยแสงของแมงกะพรุนในด้านการแพทย์และการเกษตร ปรากฏการณ์แมงกะพรุนเรืองแสงไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่งดงามและน่าทึ่ง แต่ยังเป็นตัวอย่างของความหลากหลายและความซับซ้อนของธรรมชาติที่ยังคงมีเรื่องราวและความลับที่รอให้ค้นพบ ปรากฏการณ์พายุหมุนในทะเลทราย พายุหมุนในทะเลทราย Dust Devil เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หายากและน่าทึ่ง พายุหมุนชนิดนี้เกิดขึ้นเมื่อมีการเคลื่อนที่ของอากาศร้อนและอากาศเย็นที่แตกต่างกัน ทำให้เกิดการหมุนของอากาศและยกฝุ่นทรายขึ้นไปในอากาศ ปรากฏการณ์พายุหมุนในทะเลทรายเกิดขึ้นเมื่อมีการเคลื่อนที่ของอากาศร้อนและอากาศเย็นที่แตกต่างกัน การเคลื่อนที่ของอากาศทำให้เกิดการหมุนของอากาศและยกฝุ่นทรายขึ้นไปในอากาศ พายุหมุนในทะเลทรายมีลักษณะเป็นหมุนที่มีขนาดเล็ก และมีความสูงตั้งแต่ไม่กี่ฟุตจนถึงหลายร้อยฟุต พายุหมุนในทะเลทรายสามารถเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ทั่วโลก โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงและมีฝุ่นทรายมาก พายุหมุนในทะเลทรายมักจะเกิดขึ้นในช่วงกลางวันที่มีแสงแดดแรงและมีการเคลื่อนที่ของอากาศ สถานที่ที่พบปรากฏการณ์พายุหมุนในทะเลทราย มีหลายสถานที่ทั่วโลกที่สามารถพบปรากฏการณ์พายุหมุนในทะเลทรายได้ เช่น ทะเลทรายโมฮาวี ในรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีการเกิดปรากฏการณ์พายุหมุนในทะเลทรายบ่อยครั้ง นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสามารถได้เห็นพายุหมุนในทะเลทรายเมื่ออากาศร้อน ทะเลทรายซาฮารา ในทวีปแอฟริกา เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีการเกิดปรากฏการณ์พายุหมุนในทะเลทรายบ่อยครั้ง นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสามารถได้เห็นพายุหมุนในทะเลทรายเมื่ออากาศร้อน ทะเลทรายโกบาย ในประเทศจีนและมองโกเลีย ทะเลทรายนี้เป็นสถานที่ที่สามารถพบพายุหมุนในทะเลทรายได้บ่อยครั้ง นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสามารถได้เห็นพายุหมุนในทะเลทรายเมื่ออากาศร้อน ปรากฏการณ์พายุหมุนในทะเลทรายได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสถานที่เหล่านี้จะได้สัมผัสกับความงดงาม และความตื่นเต้นของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หายากและน่าทึ่ง การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และการศึกษาปรากฏการณ์พายุหมุนในทะเลทรายยังเป็นโอกาสในการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การท่องเที่ยวในสถานที่เหล่านี้ช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติ และการรักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ การศึกษาปรากฏการณ์พายุหมุนในทะเลทรายช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการเกิดและการเคลื่อนที่ของอากาศในทะเลทราย การวิจัยในด้านนี้ยังช่วยในการพัฒนาวิธีการอนุรักษ์ และการจัดการทรัพยากรทางธรรมชาติ นอกจากนี้ การศึกษาปรากฏการณ์พายุหมุนในทะเลทรายยังมีความสำคัญในการพัฒนานวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เช่น การพัฒนาอุปกรณ์ที่สามารถใช้ประโยชน์จากการเคลื่อนที่ของอากาศในด้านการแพทย์และการเกษตร ปรากฏการณ์ดอกเห็ดเรืองแสง ดอกเห็ดเรืองแสง Bioluminescent fungi เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่งและสวยงาม ดอกเห็ดชนิดนี้มีความสามารถในการปล่อยแสงในเวลากลางคืน ทำให้ป่ามีแสงสีเขียวเรืองแสง ดอกเห็ดเรืองแสงมีความสามารถในการปล่อยแสงจากการทำงานของเอนไซม์ที่เรียกว่า Luciferase Luciferase ซึ่งทำให้เกิดการปล่อยแสงในสีที่แตกต่างกัน เช่น สีเขียว สีฟ้า หรือสีเหลือง การปล่อยแสงของดอกเห็ดเรืองแสงมีบทบาทสำคัญในการล่อแมลงและสัตว์ที่ช่วยในการแพร่กระจายสปอร์ ดอกเห็ดเรืองแสงสามารถพบได้ในหลายพื้นที่ทั่วโลก โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความชื้นสูง และมีการเจริญเติบโตของดอกเห็ดที่เหมาะสม ดอกเห็ดเรืองแสงมักจะอาศัยอยู่ในบริเวณที่มีการสลายตัวของวัสดุอินทรีย์ เช่น ไม้ผุและใบไม้ที่ร่วงหล่น สถานที่ที่พบปรากฏการณ์ดอกเห็ดเรืองแสง มีหลายสถานที่ทั่วโลกที่สามารถพบปรากฏการณ์ดอกเห็ดเรืองแสงได้ เช่น ป่าในประเทศญี่ปุ่น ในบางพื้นที่ของประเทศญี่ปุ่น เช่น ป่าในเกาะชิโกกุและเกาะคิวชู สามารถพบดอกเห็ดเรืองแสงได้ในช่วงฤดูฝน ป่าในประเทศออสเตรเลีย ในบางพื้นที่ของประเทศออสเตรเลีย เช่น ป่าฝนในรัฐควีนแลนด์ สามารถพบดอกเห็ดเรืองแสงได้ในช่วงฤดูฝน ป่าในประเทศบราซิล ป่าแอมะซอนในประเทศบราซิล เป็นสถานที่ที่มีการพบดอกเห็ดเรืองแสงมากที่สุดในโลก ดอกเห็ดเรืองแสงในป่าแอมะซอนมีความหลากหลายและสวยงาม ปรากฏการณ์ดอกเห็ดเรืองแสงได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสถานที่เหล่านี้จะได้สัมผัสกับความงดงาม และความตื่นเต้นของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หายากและน่าทึ่ง การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และการศึกษาปรากฏการณ์ดอกเห็ดเรืองแสงยังเป็นโอกาสในการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การท่องเที่ยวในสถานที่เหล่านี้ช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติ และการรักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ ปรากฏการณ์พายุฟ้าผ่าในอ่าวคาร์เพนเทเรีย พายุฟ้าผ่าในอ่าวคาร์เพนเทเรีย หรือที่รู้จักกันในชื่อ พายุฟ้าผ่าแห่งแมกกเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่งและหายาก พายุฟ้าผ่าชนิดนี้เกิดขึ้นในบริเวณอ่าวคาร์เพนเทเรีย ในรัฐควีนแลนด์ ประเทศออสเตรเลีย ปรากฏการณ์พายุฟ้าผ่าในอ่าวคาร์เพนเทเรีย เกิดขึ้นเมื่อมีการเคลื่อนที่ของอากาศร้อนและอากาศเย็นที่แตกต่างกัน การเคลื่อนที่ของอากาศทำให้เกิดการหมุนของอากาศและเกิดฟ้าผ่าที่มีความรุนแรง พายุฟ้าผ่าในอ่าวคาร์เพนเทเรีย มีลักษณะเป็นฟ้าผ่าที่มีขนาดใหญ่ และมีความสูงตั้งแต่ไม่กี่ฟุตจนถึงหลายร้อยฟุต พายุฟ้าผ่าในอ่าวคาร์เพนเทเรีย สามารถเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ทั่วโลก โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงและมีฝุ่นทรายมาก พายุฟ้าผ่าในอ่าวคาร์เพนเทเรีย มักจะเกิดขึ้นในช่วงกลางวันที่มีแสงแดดแรงและมีการเคลื่อนที่ของอากาศ การศึกษาปรากฏการณ์พายุฟ้าผ่าในอ่าวคาร์เพนเทเรีย ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการเกิดและการเคลื่อนที่ของอากาศในทะเลทราย การวิจัยในด้านนี้ยังช่วยในการพัฒนาวิธีการอนุรักษ์ และการจัดการทรัพยากรทางธรรมชาติ นอกจากนี้ การศึกษาปรากฏการณ์พายุฟ้าผ่าในอ่าวคาร์เพนเทเรีย ยังมีความสำคัญในการพัฒนานวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เช่น การพัฒนาอุปกรณ์ที่สามารถใช้ประโยชน์จากการเคลื่อนที่ของอากาศในด้านการแพทย์และการเกษตร ปรากฏการณ์พายุฟ้าผ่าในอ่าวคาร์เพนเทเรีย ไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่งดงามและน่าทึ่ง แต่ยังเป็นตัวอย่างของความหลากหลายและความซับซ้อนของธรรมชาติที่ยังคงมีเรื่องราวและความลับที่รอให้ค้นพบ ปรากฏการณ์แสงวงแหวนเฮโล แสงวงแหวนเฮโล เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หายากและน่าทึ่ง แสงวงแหวนเกิดขึ้นเมื่อแสงของดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ผ่านผลึกน้ำแข็งในชั้นบรรยากาศ ทำให้เกิดแสงที่มีลักษณะเป็นวงแหวนรอบดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ ปรากฏการณ์แสงวงแหวนเกิดขึ้นเมื่อแสงของดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ผ่านผลึกน้ำแข็งในชั้นบรรยากาศ ผลึกน้ำแข็งที่มีขนาดและรูปร่างแตกต่างกันทำให้เกิดการหักเหของแสงและเกิดแสงที่มีลักษณะเป็นวงแหวน แสงวงแหวนสามารถมีสีสันที่แตกต่างกัน เช่น สีขาว สีแดง สีฟ้า หรือสีเขียว ขึ้นอยู่กับการกระเจิงของแสง ปรากฏการณ์แสงวงแหวนสามารถเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ทั่วโลก โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีผลึกน้ำแข็งในชั้นบรรยากาศ ปรากฏการณ์แสงวงแหวนมักจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวหรือในพื้นที่ที่มีสภาพอากาศเย็น สถานที่ที่พบปรากฏการณ์แสงวงแหวน มีหลายสถานที่ทั่วโลกที่สามารถพบปรากฏการณ์แสงวงแหวนได้ เช่น ขั้วโลกเหนือ ในช่วงฤดูหนาว สามารถพบปรากฏการณ์แสงวงแหวนได้ในบริเวณขั้วโลกเหนือ เช่น นอร์เวย์ สวีเดน และฟินแลนด์ ขั้วโลกใต้ ในช่วงฤดูหนาว สามารถพบปรากฏการณ์แสงวงแหวนได้ในบริเวณขั้วโลกใต้ เช่น แอนตาร์กติกา ประเทศแคนาดา ในพื้นที่ที่มีสภาพอากาศหนาวเย็น สามารถพบปรากฏการณ์แสงวงแหวนได้ในช่วงฤดูหนาว ปรากฏการณ์ทะเลสาบสีชมพู Pink Lakes ทะเลสาบสีชมพู Pink Lakes เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หายากและน่าทึ่ง ทะเลสาบสีชมพูมีลักษณะเป็นน้ำที่มีสีชมพูสดใส ซึ่งเกิดจากการเจริญเติบโตของสาหร่ายที่มีสีแดงหรือสีชมพู ปรากฏการณ์ทะเลสาบสีชมพูเกิดขึ้นเมื่อสาหร่ายที่มีสีแดงหรือสีชมพูเจริญเติบโตในน้ำทะเล สาหร่ายเหล่านี้มีความสามารถในการผลิตเม็ดสีที่เรียกว่าเบตาแคโรทีน เบตาแคโรทีน ซึ่งทำให้น้ำทะเลมีสีชมพูสดใส ทะเลสาบสีชมพูสามารถพบได้ในหลายพื้นที่ทั่วโลก โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเข้มข้นของเกลือสูง และมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของสาหร่ายสีแดงหรือสีชมพู สถานที่ที่พบปรากฏการณ์ทะเลสาบสีชมพู มีหลายสถานที่ทั่วโลกที่สามารถพบปรากฏการณ์ทะเลสาบสีชมพูได้ เช่น ทะเลสาบเฮเลีย ในประเทศออสเตรเลีย เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีการเกิดปรากฏการณ์ทะเลสาบสีชมพูบ่อยครั้ง ทะเลสาบเฮเลีย มีน้ำที่มีสีชมพูสดใสตลอดทั้งปี ทะเลสาบริปา ในประเทศเซเนกัล เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีการเกิดปรากฏการณ์ทะเลสาบสีชมพูบ่อยครั้ง ทะเลสาบริปา มีน้ำที่มีสีชมพูสดใสในช่วงฤดูแล้ง ทะเลสาบ Dusty Rose ในประเทศแคนาดา ทะเลสาบนี้เป็นสถานที่ที่สามารถพบทะเลสาบสีชมพูได้บ่อยครั้ง ทะเลสาบ Dusty Rose มีน้ำที่มีสีชมพูสดใสในช่วงฤดูร้อน การศึกษาปรากฏการณ์ทะเลสาบสีชมพูช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการเกิดและการเจริญเติบโตของสาหร่ายสีแดงหรือสีชมพู การวิจัยในด้านนี้ยังช่วยในการพัฒนาวิธีการอนุรักษ์และการจัดการทรัพยากรทางธรรมชาติ นอกจากนี้ การศึกษาปรากฏการณ์ทะเลสาบสีชมพูยังมีความสำคัญในการพัฒนานวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เช่น การพัฒนาแสงสว่างที่มีประสิทธิภาพ และการใช้ประโยชน์จากการผลิตเม็ดสีของสาหร่ายในด้านการแพทย์และการเกษตร ปรากฏการณ์ทะเลสาบสีชมพูไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่งดงามและน่าทึ่ง แต่ยังเป็นตัวอย่างของความหลากหลายและความซับซ้อนของธรรมชาติที่ยังคงมีเรื่องราวและความลับที่รอให้ค้นพบ ปรากฏการณ์แสงสีเขียวในทะเลทราย Green Flash แสงสีเขียว Green Flash เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หายากและน่าทึ่ง แสงสีเขียวเกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ตกหรือตอนที่ดวงอาทิตย์ขึ้น แสงสีเขียวมีลักษณะเป็นแสงที่มีสีเขียวสว่างที่ปรากฏในช่วงเวลาสั้นๆ ปรากฏการณ์แสงสีเขียวเกิดขึ้นเมื่อแสงของดวงอาทิตย์หักเหผ่านชั้นบรรยากาศในมุมที่เฉพาะเจาะจง การหักเหของแสงทำให้เกิดแสงสีเขียวที่ปรากฏในช่วงเวลาสั้นๆ เมื่อดวงอาทิตย์ตกหรือตอนที่ดวงอาทิตย์ขึ้น ปรากฏการณ์แสงสีเขียวสามารถเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ทั่วโลก โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีท้องฟ้าสะอาดและไม่มีเมฆ สถานที่ที่พบปรากฏการณ์แสงสีเขียว มีหลายสถานที่ทั่วโลกที่สามารถพบปรากฏการณ์แสงสีเขียวได้ เช่น ทะเลทราย ซาฮารา ในทวีปแอฟริกา เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีการเกิดปรากฏการณ์แสงสีเขียวบ่อยครั้ง นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสามารถได้เห็นแสงสีเขียวเมื่อดวงอาทิตย์ตก ทะเลทราย โมฮาวี ในรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีการเกิดปรากฏการณ์แสงสีเขียวบ่อยครั้ง นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสามารถได้เห็นแสงสีเขียวเมื่อดวงอาทิตย์ตก ทะเลทรายโกบาย ในประเทศจีนและมองโกเลีย ทะเลทรายนี้เป็นสถานที่ที่สามารถพบแสงสีเขียวได้บ่อยครั้ง นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสามารถได้เห็นแสงสีเขียวเมื่อดวงอาทิตย์ตก ต้นไม้เดินได้ หรือที่รู้จักกันในชื่อ Socratea exorrhiza ถือเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าสนใจและน่าทึ่งอย่างยิ่ง ต้นไม้ชนิดนี้ถูกกล่าวขานกันว่ามีความสามารถในการเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ใหม่ด้วยการใช้รากที่ยาวมาก อย่างไรก็ตาม ความสามารถนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงและเป็นหัวข้อที่น่าศึกษา ต้นไม้เดินได้เป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความสนใจให้กับนักวิทยาศาสตร์และนักธรรมชาติวิทยาจำนวนมาก ต้นไม้ชนิดนี้มีรากที่ยื่นออกมาจากลำต้นและมองดูคล้ายขา ซึ่งเชื่อกันว่าสามารถช่วยให้ต้นไม้เคลื่อนที่ได้ การศึกษาต้นไม้เดินได้ยังดำเนินอยู่ นักวิทยาศาสตร์ได้พยายามทดสอบสมมติฐานต่างๆ โดยการติดตามการเจริญเติบโตของต้นไม้เป็นเวลานาน เพื่อหาหลักฐานของการเคลื่อนไหว ผลการวิจัยบางชิ้นชี้ให้เห็นว่าต้นไม้ไม่ได้เคลื่อนที่อย่างที่เคยเชื่อ แต่ใช้รากเพื่อรักษาสมดุลและป้องกันตัวเองจากการพังทลายของพื้นดิน อย่างไรก็ตาม มีบางการศึกษาเสนอว่าการเคลื่อนไหวอาจเกิดขึ้นจากกระบวนการเสริมสร้างรากใหม่ ซึ่งเมื่อรากเดิมพังทลาย รากใหม่จะทำหน้าที่แทนและช่วยให้ต้นไม้เคลื่อนที่อย่างช้าๆในระยะยาว สถานที่ที่พบต้นไม้เดินได้สามารถพบได้ในหลายประเทศที่มีป่าฝนเขตร้อน เช่น เอกวาดอร์ พบได้มากในป่าอเมซอนและพื้นที่ที่มีความชื้นสูง คอสตาริกา พบในเขตป่าฝนและเขตอนุรักษ์ ปานามา พบในพื้นที่ป่าที่มีความหนาแน่นและชื้น บราซิล พบในเขตป่าแอมะซอน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายของพืชพันธุ์ ยังมีอีกหลายเรื่องแปลกๆ ทั่วโลกที่รอคุณผู้ฟังอยู่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องอื่นๆนะครับ